คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะสามตัวเน้นๆนะครับ ในงวดประจำวันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบนะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ฝากด้วยนะครับฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับให้แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับหาตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมา เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับงวดที่แล้วนะครับผมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะสามตัวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมผิดหวังนะครับงวดที่แล้วก็ ปังมากเลยนะครับเม็ดเดียวให้เด่นอยู่ที่ศูนย์นะครับสูตรเจาะสามตัวก็มีศูนย์มีหกนะครับผมแล้วก็มีก็เข้าอยู่นะครับก็เก็บเข้าสามตัวตรงนะครับให้หนึ่งศูนย์ห้านะครับ แนวทางที่มานะครับในงวดวันที่สิบแปดนะครับเลขที่ออกนะครับศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์นะครับเข้าทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเลยนะครับอ่าก็ถือว่าถูกนะครับ งวดแปดถูกงวดก่อนแอดมินให้หนึ่งนะครับเจาะหนึ่ง สองเข้านะครับงวดนี้ให้เด่นอยู่ที่ศูนย์เม็ดเดียวเลยนะครับแอดมินก็เน้นย้ำระวังเบิ้ลนะครับอย่าลืมเบิ้ล มาให้เห็นเลยนะครับสำหรับใครที่เอาเวฟหกตัวนะครับสปปลาวจะเอา ศูนย์ ศูนย์นะครับเป็นเกณฑ์ล่าง แล้วก็จะได้ศูนย์ ศูนย์หน้าอีกนะครับเป็นเกณฑ์บนสองเด้งนะครับทางสปปลาวได้สองเด้งนะครับสำหรับห้าห้านะครับผมไทยนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี มิตรรักของแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเราก็เดินทางมาถึงงวดที่แปดนะครับก็เข้าอยู่เจ็ดนะครับพลาดอยู่วันที่สี่นะครับวันที่สี่ไม่มานะครับแปดเข้าเจ็ดก็ถือว่าสูตรยังคงที่นะครับตำรายังเดินดีนะครับแอดมินก็ทำไปตามสูตรตามตำราเหมือนเดิมนะครับเป็นเลขสูตรนะครับเป็นเลขที่คำนวณนะครับเป็นเลขตารางวันด้วยนะครับอ่า สูตรนี้นะครับผมแอดมินก็ทำไปตามสูตรนี้นะครับเป็นสูตรตารางวันนะครับสูตรมังกรทองนะครับสูตรนี้แอดมินก็ได้มาตั้งแต่อายุสิบแปดปีนะครับตอนนี้ก็จะสี่สิบแล้วนะครับ ก็เพิ่งได้มีโอกาสนะครับเอามานำเสนอเอามาออกอากาศนะครับให้ เอฟ ซี พี่น้องได้รับชมสำหรับสูตรแม่นๆนะครับของมังกรทองนะครับสูตรนี้ใช้ได้เฉพาะรัฐบาลไทยนะครับและก็ลาวพัฒนาเท่านั้นสูตรดูแล้วรวยนะครับ อ่าแอดมินก็จะมาสรุปให้ดูนะครับสำหรับ สูตรจับคู่ดิบก็ได้นะครับ สำหรับไทยนะครับจับคู่ดิบเข้าดีมากเลยในงวดวันจันทร์ที่สิบเจ็ดนะครับมกราเลขออกวันที่สิบเจ็ดมกรานะครับครั้งแรกเลขล่างออกเก้าสองเลขบนออกห้าเก้า มาทั้งคู่เลยนะครับวันจันทร์สามตัวออกหนึ่งห้าเก้านะครับ เต็มเต็มนะครับมาทั้งสามเลยนะครับสำหรับวันอังคารจะออกวันที่หนึ่งนะครับ หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับเลขล่างออกสามศูนย์นะครับเลขบนออกสามศูนย์แปดนะครับแต้มเดียวเอดมินให้เห็นที่เจ็ดนะครับผมเนาะสำหรับอันนี้สามศูนย์เต็มเต็มเลยนะครับ เข้าเลขล่างนะครับสำหรับล่าสุดวันพฤหัสนะครับเลขกำลังวันนะครับเลขที่ออกนะครับเลขล่างห้าเจ็ดนะครับเลขบน ห้าเก้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับห้าเก้าเจ็ดนะครับบน นะครับสามตัวเต็มๆมาทั้งสามเลยนะครับจับคู่จับวินดิบก็ได้นะครับแอดมินก็มีตำราจับคู่อีกใบหนึ่งนะครับไว้จับคู่จับวินหรือพี่น้องจะจับคู่ดิบในตารางก็เข้านะครับ ก็มี เอฟ ซี พี่น้องได้มีความโชคดีนะครับกับเลขตารางนะครับเข้าสามตัวโต๊ดนะครับก็คอมเมนต์มาแสดงยินดีทางไลน์นะครับก็ยินดีด้วยนะครับกับ เอฟ ซี ของแอดมินคิมนำโชคพารวยที่โชคดีนะครับ สำหรับเลขสูตรแอดมินก็คัดลงเรียบร้อยแล้วนะผมในตารางนะครับอ่าก็จะมีเลขสูตรและเลขคัดนะครับแอดมินคัดเจาะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับสูตรเจาะสามตัวประกบคู่ออกให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเจาะสามคู่เน้นๆเลยนะครับ สำหรับเลขในตารางนะครับก็จะมีเลขเก้าเลขหกเลขห้าเลขสี่เลขเจ็ดเลขสองนะครับเลขในตารางก็มีหกตัวนะครับ อ่าเป็นตารางมังกรทองนะครับแอดมินก็จะใช้สูตรจากทางช่องผสมมานิดหน่อยนะครับส่วนมากจะใช้ของมังกรทองนะครับ เลขสูตรจากทางช่องตัวเดียวนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับสูตรเจาะของเรานะครับเน้นๆนะครับผมงวดนี้เจาะอยู่ที่ศูนย์อันนี้เลขสูตรจากทางช่องนะครับอ่าก็จะมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ดนะครับก็จะเจาะสามคู่นะครับเน้นๆเลยประกบคู่ได้สามคู่นะครับสำหรับคนงบน้อยก็จะเจาะให้นะครับศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์นะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับ อ่าสำหรับคนงบปานกลางก็ศูนย์ สองนะครับ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับคนงบปานกลางนะครับสำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบศูนย์นะครับก็มีตัวประกบอีกตัวหนึ่งนะครับสูตรเจาะสามตัวก็จะเจาะอยู่ที่ห้านะครับ เจาะจากสูตรนะครับก็คือห้านะครับ อ่าก็คือเลขห้านะครับผม อ่าห้าก็จะมีศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง สอง ห้า เจาะสามตัวนะครับประกบคู่สำหรับคนงบน้อยก็จะเป็นศูนย์ ห้า ห้ ห้าศูนย์ นะครับศูนย์ห้าห้าศูนย์นะครับแล้วก็ห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับสำหรับสองห้าก็ต้องรองนะครับรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับคนงบปานกลางนะครับ สำหรับตัวสุดท้ายเลยนะครับสูตรเจาะวันอังคารวันจันทร์นะครับก็จะเจาะอยู่ที่เก้านะครับ เก้าเด่นๆนะครับก็จะมีศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ห้า แปด เก้า เก้า แปดนะครับสำหรับคนงบน้อยก็ เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า นะครับผมห้า เก้า เก้า ห้านะครับ สำหรับเก้า แปดก็ต้องลองนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดมินติ๊กไว้ให้นะครับก็สามารถคัดเลขเลือกในตารางได้เลยนะครับมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับเป็นเลขสูตรจากมังกรทองนะครับจากทางช่องของเรานะครับสำหรับสามตัวก็เกี่ยวเข้าโต๊ดนะครับผมในงวดที่แล้วนะครับผมก็มาชมกันเลยนะครับสำหรับชุดสามตัว สามตัวเด่นๆนะครับก็จะมีเก้า เก้า แปด เจาะได้สามคู่นะครับห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุดเด่นนะครับผมสามตัวนะครับสำหรับชุดสี่ตัวนะครับก็จะเจาะให้นะครับผมห้า เก้า เก้า แปดนะครับ ห้า เก้า เก้า แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ แล้วก็สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุดเด่นนะครับผม สี่ตัวนะครับก็สามารถรับชมดูถ้าชื่นชอบนะครับสำหรับชุดเบิ้ลห้ามลืมเด็ดขาดเลยงวดนี้ก็อาจจะมีเบิ้ลอีกนะ อาจจะมีเบิ้ลไม้เห็นเล็กน้อยถึงปานกลางรูดเบิ้ลไว้ก็ดี ก็จะมีศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า ห้านะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับ ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ตรงกับวันจันทร์นะครับ ถ้าชื่นชอบนะครับถ้า เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางนะครับสูตรเจาะสามตัวจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก่อนออกไปนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์แอดมินด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าชื่นชอบสูตรจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับสูตรเจาะสามตัวนะครับก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้นะครับกด Subscribe กดไลค์กดติดตามไว้นะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องอยากได้สูตรเม็ดเดียวหรือว่าได้อยากได้สูตรสองตัวก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับแอดมินก็จะไปค้นหาสูตรเด็ดๆ เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยก็ขอตัวลาไปก่อนขอให้ เอฟ ซี พี่น้องเข้าต่องวดในงวดวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์หกห้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านเช่นเคยนะครับผมสวัสดีครับ